รถตู้หน่วยงานครบสัญญาเช่าคันนี้นะครับเป็นรถจากหน่วยงานราชการรถปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โล เข้าเช็คระยะศูนย์ toyota ตลอดนะครับเช็คประวัติได้เลยนะคันนี้ผมบอกได้เลยว่า ตัวถังบอดี้รถเดิมๆสีรถฉ่ำๆเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนนะครับภายในเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงาน สิบห้า ที่นั่งนะครับใครหารถตู้ นะครับบรรจุ สิบห้า ที่นั่งเนี่ยดูคันนี้ได้เลยนะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลนะครับเหลี่ยมคมสันตัวรถเดิมรอบคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมมาแน่นอนนะฮะและเป็นรถหน่วยงานราชการมือเดียวนะครับไม่เคยวิ่งทริปวิ่งทัวร์นะครับโอ้โหได้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับคันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเหลี่ยมคมสันตัวรถบางเดิมสีฉ่ำๆเดิมๆนะครับจากโรงงานเลยนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดรถเต็มยังไงนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันในคลิปเต็มได้เลยครับผม สวัสดีครับพบกับผมดิ่งเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีรถตู้หน่วยงานราชการเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับคันนี้รับประกันได้เลยว่าบอกไปปั๊บเนี่ยรู้ชื่อหน่วยงานแน่นอนนะครับคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับรถครบสัญญาเช่านะครับไม่เคยวิ่งทริปวิ่งทัวร์นะครับเช็คประวัติที่ศูนย์ toyota ได้เลยนะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะครับบอดี้เดิมๆนะครับสีสันตัวรถเนี่ยเดิมๆนะครับสภาพสีเนี่ยเงาเงาฉ่ำๆเลยนี่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างไม่ได้เก็บงานนะให้ดูมารีวิวให้ดูก่อนเลยนะครับว่าสภาพรถเนี่ยสวยยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมกันที่ด้านหน้าเลยนะ พาดูนะรถปี สองพันสิบเจ็ด นะเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลนะครับคันนี้เนี่ยเออ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะครับ สภาพสีบอดี้เหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆนะครับเครื่องเดิมๆแห้งๆเดิมๆช่วงล่างยังดีนะครับ test ให้แล้วนะเช็คให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยฮะแก้มนะครับหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยงัดรอยแงะนะครับเดิมๆนะครับฝากระโปรงนะนี่ให้ดูเลยนะครับนี่หม้อลมเบรกนะครับเดิมๆนะฮะ มาร์คสีเดิมโรงงานยังอยู่แทบทุกจุดเลยนะครับครบหมดเลยนะฮะสภาพเนี่ยไม่มีพลุงพลังนะครับ ตัวด้านหน้าเนี่ยก็ ดูได้เลยนะครับว่าไม่มีชนแน่นี่น้ำยาแอร์นะครับ cooler นะครับนี่ เอี่ยมๆเลยนะครับไม่ล้มไม่เอียงไม่มีรอยบุบนะนี่น้ำยา coolant เอกลักษณ์ของ toyota นะครับสีชมพูนะครับยังอยู่เดิมดีนะครับแม้กระทั่งหม้อปัดน้ำฝนนะครับถังปัดน้ำฝนนะฮะนี่ ใสๆขาวๆอยู่เลยนะครับไม่เหลืองไม่กรอบนะ อ่า มาร์ค ซีลนะครับซีลทางมะพร้าวเดิมนะครับต้องเป็นคนละสีกับตัวถังนะเนี่ยถ้ามีการสาดสีมาเนี่ยแสดงว่ามีการชนมาละนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับ ให้ดูชัดๆจะๆนะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนใครสนใจนะดูเลขทะเบียน capture หน้าจอไว้โทรหาผมตามเบอร์ด้านล่างได้นะครับ request ดิ่งเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวผมแนะนำรถให้ดีๆเลยนะครับอ่ะคันนี้รถหน่วยงานนะครับเหลี่ยมคมสันเดิมๆนะครับสีเดิมนะครับยางเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่สีเส้นเลยนะครับคันนี้นะเฉพาะคันนี้นะนะครับอ่ะ ฟิล์มให้อีกรอบคันนะครับมาดูกันบ้างนะแผงประตูนะนี่ฮะแผงใสๆนะครับร่องรอยการขีดข่วนการใช้งานเนี่ยน้อยมากนะครับนี่ขนาดรถเข้ามายังไม่ได้เก็บงานอ่ะมาดูที่แก้มหัวน็อตกันนะครับไม่มีร่องรอยการไขการขยับนะครับไม่มีการสาดสีมาแน่นอนนะครับ เหลี่ยมคมสันตัวรถเดิมๆสีภายนอกฉ่ำๆนะครับ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนคันนี้เลขไมล์นะครับ แปดหมื่น โลนะครับไม่เคยวิ่งทิปวิ่งทัวร์วิ่งเฉพาะในหน่วยงานราชการอ่ะดูซุ้มล้อล่างกันนิดหนึ่งนะครับให้ดูเลยนะฮะชัดๆจะๆนะครับไม่มีปะไม่มีผุไม่มีร่องรอยของสนิมนะครับนี่ฮะเดิมๆนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับนะฮะไม่ต้องกังวลนะครับผมเนี่ยครับซุ้มล้อเดิมๆนะฮะเหลี่ยมคมสันตัวรถนะฮะเสียงดังกังวานนะครับดูได้เลยกระจกแท้เดิม Toyota นะครับทุกบานรอบคันนะครับผมอ่ะมาดูภายในนะครับ ภายในได้เป็นเบาะผ้าสิบห้าที่นั่งนะคันนี้นะ เบาะผ้าสิบห้าที่นั่งนะครับ ใช้งานคุ้มๆเลยนะฮะรับผู้โดยสารได้เยอะเลยนะครับภายในสะอาดสะอ้านเดิมๆนะครับไม่มีผุนะครับตัวขาเก้าอี้นะครับนะฮะ ร่องรอยการใช้งานน้อยมากครับรถวิ่งหน่วยเฉพาะในหน่วยงานราชการนะครับไม่ได้รับบุคคลทั่วไปนะไม่ได้วิ่งทุกวันไม่ได้วิ่งข้ามจังหวัดนะครับรถปีสิบเจ็ดนะครับเช็คประวัติศูนย์ได้นะครับเช็คระยะศูนย์ทุก กำหนดนะครับ นี่ คุ้มๆนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ เดิมคุ้มอยู่หมดเลยนะครับ อ่าสติ๊กเกอร์กันหนีบมือนะครับเม็ดอาร์คข้างกรประตูนะครับอยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์ใสสติ๊กเกอร์กันรอยอยู่ครบหมดเลยนะครับ เนี่ยได้รถเดิมๆนะครับเดิมโรงงาน ทั้งคันนะครับคุ้มค่ามากเลยนะฮะอ่ะมาดูที่ซุ้มล้อหลังนะ เนี่ยฮะถ่ายให้ดูจัดๆชัดๆนะครับไม่มีปะไม่มีผุนะครับลูกค้านะครับ ยางอะไรยังอยู่นะอ๋อเส้นรอบวงยางอะไรยังอยู่ยางอะไรไม่เคยแตะพื้นเลยนะลูกค้าเนี่ยให้ดูชัดๆเลยนะครับ เดิมๆนะครับ เหลี่ยมคมสันตัวรถอย่างที่แจ้งไปนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำนะครับสียังฉ่ำๆอยู่เลยสีเดิมแท้โรงงานนะกระจกเนี่ยเดิมโรงงาน ทุกทุกทุกบานเลยนะครับอ่ะเนี่ยฮะโช้คนะครับโช้คฝาท้ายนะครับซีลไม่แตกไม่รั่วนะอ่ะดูเม็ดอาร์คด้านท้ายนะครับเรียงจากล่างขึ้นบนเนี่ยเรียงเป็นแถวกลมสวยคมกริบเลยนะครับมีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับร่องรอยการไขการงัดการแงะไม่มีนะครับไม่มีการชนมาแน่นอนนะครับคันนี้เนาะ นี่ให้ดูชัดๆนะครับ เม็ดอาร์คคมๆสวยๆนะครับมีเดิมรอบคันนะครับ โคมไฟท้ายเดิมนะครับแท้เดิมโรงงานเลยนะครับไม่กรอบไม่แตกไม่เหลืองนะครับไม่มีร่องรอยน้ำค้าง นะครับนี่อ่ะดูกรประตูท้ายเห็นไหมฮะโอ้โหคมๆอย่างนี้ชัดๆอย่างนี้มั่นใจได้เลยครับลูกค้านะฮะไม่มี ชนมาแน่นอนนะครับเบาะแถวสุดท้ายเนี่ยสามารถพับนะฮะพับแล้วก็แขวนเพิ่มพื้นที่วางสัมภาระได้เลยนะฮะนี่มีสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานนะทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับไม่ยากนะพับเก็บเนี่ยวางตู้เย็นเครื่องซักผ้าได้เลยนะเหลือเยอะจริงๆนะครับอ่ะ มาดูที่ฝาท้ายนิดนึงเดี๋ยวบอกว่าจะเปลี่ยนฝาท้ายหรือเปล่านี่ฮะเม็ดอาร์คเดิมนะครับเม็ดอาร์คฝาท้ายเดิมๆนะครับอยู่ครบนะลูกค้า นี่ไม่ใช่เฉพาะตัวถังนะครับตัวต้องโดนฝาท้ายก่อนนี่ให้ดูชัดๆเลย นะครับเนี่ย ปิดหนึบๆครับลูกค้านี่ฮะปิดหนึบๆรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ แปดหมื่น โลพลาดไม่ได้กับคันนี้เบาะผ้าสิบห้าที่นั่งนะครับ ยางเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้น เดี๋ยวฟิล์มติดให้ใหม่รอบคันเลยนะครับไม่ต้องกังวลคันนี้ได้เครื่อง เดิมๆนะครับสะอาดสะอาดใสๆนะ วิ่งใช้งานอีกยาวๆนะครับเหลี่ยมคมสันตัวรถนะครับอย่างที่แจ้งไปนะดังกังวานนะครับสียังเงาเงาฉ่ำๆนี่ยังไม่ได้ล้างเก็บเก็บงานเลยนะครับยังไม่ได้สปาเลยนะรถเพิ่งเข้ามานะครับอ่ะมาชมทางทางด้านฝั่งคนขับกันบ้างนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์พร้อมกันเลยนะครับคันนี้เลขไมล์แท้ไมล์เดิมนะผมกล้า ให้เช็คประวัติศูนย์ Toyota ได้เลยนะนี่ฮะ ร่องรอยฝาประตูคนขับนะไม่มีการไขการงัดการแงะนะครับนี่ไม่มีชนไม่มีเศษสาดสีมานะครับอ่ะมาชมเลขไมล์ นะครับเลขไมล์ปัจจุบันคันนี้นะครับ แปดหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบ กิโลเท่านั้นนะครับระบบไฟใช้ได้ทุกจุดนะครับเช็คให้แล้วเดี๋ยวเราตรวจเช็คซ้ำให้อีกนะครับได้คันนี้ได้เป็นวิทยุนะครับอ่า วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี มาให้ด้วยนะครับคันนี้เป็นเกียร์แมนนวลห้าสปีดนะครับใช้งานง่ายนะครับเครื่อง สามพัน นะครับโอ้โหวิ่งทางไกลเนี่ยประหยัดมากนะครับออกตัวได้ดีนะครับเครื่อง ซี ซี ใหญ่นะครับเบาะผ้าฟูๆนิ่มๆนะครับนะอ่ะเดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกันดีกว่านะพาชมห้องเครื่องด้วย เครื่องใสๆนะครับวิ่งแค่ แปดหมื่น โลนะครับเครื่องรุ่นนี้ ไว้ใจได้อยู่แล้วนะฮะ ใช้งานทนทานนะครับแล้วยิ่งวิ่งวิ่งแค่ แปดหมื่น โลนะฮะใช้งานอีกยาวๆเหลือๆเลยนะ อ่ะ นี่ฮะ เครื่องนิ่งๆเดิมๆเงียบๆนะครับไม่มีคราบน้ำมันนะไม่มีคราบน้ำมันไม่มีรอยแตกรอยซีลนะครับเดิมๆนะครับสายไม่มีการพลุงพลังไม่มีการเปื่อยนะฮะเดิมๆยังอยู่ยังใช้งานยาวๆเลยนะลูกค้าคันนี้นะครับเดิมๆเครื่องนิ่งๆนะครับมาร์คสีเดิมอยู่ครบนะครับแบตเตอรี่นะครับนี่ฮะ ใหม่ๆเอี่ยมๆไฟเต็มนะครับไม่ต้องกังวลนะฮะ อ่าดูนี่แผ่นเพจนะครับ ใสๆคมๆนะ เดิมๆเลยนะครับ ชัดๆนะลูกค้าอย่างที่แจ้งไปนะครับ เป็นรถหน่วยงานนะรถมือเดียวนะ แล้วเขาเข้าเช็คประวัติ เข้า service ที่ศูนย์ Toyota เนี่ยเป็นประจำอยู่แล้วนะลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับรถเนี่ยไม่มีการ ผัดผ่อนนะครับ บอกว่าเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยทำนะครับ อันนี้อะไรเสียอะไรต้องเปลี่ยนเขาเช็คระยะระยะ ครบทุกกำหนดนะครับ แล้วได้ part แท้จาก Toyota นะครับโอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ คันนี้อ่ะรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์แปดหมื่นโล สนนราคาเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจโทรตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือ request มาที่ผมได้เลยนะครับ ดิ่งเพชรยนต์เดี๋ยวจะหาให้ คันสวยๆ งามๆนะ คันนี้ใคร capture ทันก็แคปหน้าจอเลขทะเบียนไว้ได้นะครับ ยางเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นนะครับ ฟิล์มกรองแสงติดให้ใหม่รอบคัน โทรตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ใครสนใจจะมาดูรถยนต์ด้วยตัวเองมาที่เสรีไทย หกสิบแปด ได้เลยนะครับ มาไม่ถูกก็โทรตามเบอร์ด้านล่างนะครับ request มาได้นะ เดี๋ยวผมแชร์ location ให้นะครับ เรื่องโปรโมชั่นแคมเปญนะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะ ดอกเบี้ยต่ำพิเศษมีให้นะครับ ใครสนใจรีบโทรด่วนได้เลยนะครับ โอเค ก่อนจากกันวันนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางเพชรยนต์เรานะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ วันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ